ในห้วงจักรวาลอันไร้รูป พระพิฆเนศเสด็จลงสู่ภพมนุษย์ ในปางมหาเศรษฐี นำพาพลังแห่งปัญญา และความมั่งคั่งมาสู่ผู้ศรัทธา เสียงร้องไห้แห่งความทุกข์จากโลกมนุษย์ ลอยผ่านมิติสวรรค์ไปถึงเบื้องบน พระพิฆเนศทรงรับรู้ด้วยพระเมตตา พลังแห่งปางเศรษฐีเริ่มแผ่ซ่าน เหรียญทองหล่นจากสวรรค์ กลายเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นอัศจรรย์ ท่ามกลางเงามืดในหุบเหวลึก อสูรโลภะที่ถูกจองจำพันปี เริ่มตื่นขึ้น พร้อมพลังแห่งความอยากที่ไม่รู้จบ อสูรแห่งโลภะล่อลวงใจมนุษย์ด้วยทรัพย์เวท และในพริบตา ความโลภตัวกัดกินจิตวิญญาณของเขาอย่างเงียบงัน พระองค์ทรงแผ่บารมีแห่งธรรมะ เพื่อชำระความโลภอันหม่นมัวให้กลับมาสว่าง ด้วยเพียงแสงใจแห่งปัญญา สงครามระหว่างปัญญากับโลภะปะทะกันกลางเวหา สั่นสะเทือนโลกสวรรค์ด้วยแรงแห่งสัจธรรม อสูรโลภะมิได้มาจากขุมนรก แต่มาจากใจที่ว่างเปล่า พระองค์จึงเข้าสู่มิติจิต เพื่อเรียนรู้และปลดปล่อย เบื้องหน้าคือประตูแห่งกรรม ที่แม้กาลเวลาก็ไม่กล้าลบเลือน พระพิฆเนศยื่นพระหัตถ์สัมผัสเงาแห่งอดีต เพื่อรับรู้ภารกิจที่แท้จริง อนาคตเผยภาพอันปวดร้าว โลกที่จมอยู่ในบาปและความโลภ พระพิฆเนศทรงรับรู้ และตัดสินใจบางอย่างที่ไม่มีเทพใดเคยกล้าทำ บนยอดเขาสูงสุดแห่งจักรวาล พระองค์ประทับบนบัลลังก์แห่งการตัดสิน มิใช่เพื่อลงโทษ แต่เพื่อนำทางสู่การเริ่มต้นใหม่ และด้วยพลังแห่งเมตตา พระพิฆเนศทรงประทานโชคลาภแก่ผู้ศรัทธาทั่วหล้า นี่คือจุดเริ่มต้นแห่งยุคใหม่ ที่ความดีคือทัพอันแท้จริง